คณะนักศึกษาประกาศนียบัตรชั้นสูงหลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุข รุ่นที่ สิบ สถาบันพระปกเกล้า ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพนายสุภาพ สหัสเนตร บิดาของดร.ณัฐพงษ์ จตุรชาติสุคนในคืนสุดท้าย ที่ศาลาหนึ่งมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ คณะนักศึกษาประกาศนียบัตรชั้นสูงหลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุขรุ่นที่ สิบ สถาบันพระปกเกล้า ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพนายสุภาพ สหัสเนตร บิดาของดร.ณัฐพงษ์ จตุรชาติสุคนในคืนสุดท้าย โดยมีนายโชฎึก วีรบุรุษ ที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดกลุ่มลูกค้าสถาบันเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมด้วยนายโอภาส วโรภาส อัยการพิเศษฝ่ายกิจการต่างประเทศ นายสมยุทธ เรือนงาม รองผู้อำนวยการฝ่ายด้านการปฏิบัติการเดินรถไฟ นายอภิสิทธิ์ วรรณตุง ท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการ รวมทั้งนายโอราน กิจเลิศไพโรจน์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง คณะกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ สมาชิกกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหาย ครอบครัวจตุรชาติสุคน และครอบครัวสหัสเนตร เข้าร่วมพิธีโดยมีดร.สังวาล เกตงาม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค และดร.ณัฐพงษ์ จตุรชาติสุคน ร่วมให้การต้อนรับ โดยพิธีสวดพระอภิธรรมศพนายสุภาพ สหัสเนตร ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดโพธิยาราม หรือวัดทองคงจำนวนสี่รูปมาสวดพระอภิธรรมศพเพื่อบำเพ็ญกุศลแก่ผู้วายชน ทั้งนี้ครอบครัวจตุรชาติสุคนได้กำหนดพิธีฌาปนกิจ นายสุภาพ สหัสเนตร บิดาของดร.ณัฐพงษ์ จตุรชาติสุคนในวันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองห้าหกสาม เวลา สิบห้านาฬิกา ณ เมรุวัดโพธิยาราม หรือวัดทองคง ถนนท้ายบ้าน ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน